แมงเอียงก่อน
เนี่ยเนี่ย
โอ้แมงอันนี้
เนี่ยมันมากินอยู่นี่แล้วขาดเบิดโอ้แม่มันกินมันขี้เถอะแม่ ใช่ไหมเสียดายเนาะ
กอทุเรียนค่ะ
มันบ่มาตอนเช้าเพราะบ่มาเลาะเบิ่ง
อันนี้เป็นสวนทุเรียนเข้าเจ้าค่ะ แบบมีแมงไหม้มาจ่อแบบ
เลาะเบิดขาด
เพิ่นเอิ้นเอียงก็ฮื้อศัตรูพืชเด้เนาะมองนี้เนาะ
เออตัวพูดหน่อยมันตอนหนาวๆบอกบอกค่อยมาซอกเลาะนะ
หังตอค่ะ เขาป้ากับมาพ่อหังตอเนี่ยยังไม่มีผู้ใดมาพ่อเลยค่ะ นี่แหละบ่าวหนูเพิ่นจะมาเอากับอายเพิ่นเนี่ย
ตอนแรก
สวัสดีค่ะ มื้อนี้พาทุกคนมาขุดหาจี่โปมค่ะ บ้านบ่าวหนูเอิ้นอีหยังหึจีล้อ
จิโร่
บ้านบ่าวหนูเพิ่นเอิ้นจีล้อค่ะ แต่บ้านเฮาเอิ้นจีโปมค่ะ
เอาไปก็เลย
ตอนนี้พวกเฮาเข้ามาแน่นเป็นบริเวณป่าเนาะค่ะ เป็นป่าเก็บเห็ดค่ะ
นี่เด็
เนี่ยได้ละค่ะ ตัวหนึ่งเดี๋ยวมาเบิ่งนะค่ะ
อัน
ชึบ
เดี๋ยวจับหัวมันมันก็กัดตัวหน่อยจับหัวมัน
กัดอยู่บ่ เนี่ยได้มาแล้วหนึ่งตัวจ้า อ่ะเฮาก็ใส่ขวดเนาะไป หาไป เดี๋ยวเฮามาไปหาน้ำกันนะจ้า
ตัวผู้
ไป
ตัวผู้ นิ้วอัศจรรย์นิ้วสี <laughs> ยกเบิด
ระวังพองูเนี่ยล่ะ
<laughs> ส่วนมากไม่ขี้เข็บ
ขี้เข็บแมงงอดกะหลายเด้
อ่ะพอ พอนะ นี่ตัวแม่ตัวนี้
อ่าได้มาและค่ะ
นี่เป็นตัวแม่ตัวนี้
เอาตัวไหน อันนี้ตัวแม่เด้อเนี่ย
ตัวนี้เป็นตัวเมีย
อ่า
ตัวเมียตัวนี้
หูได้ยังไงว่าตัวแม่หรือตัวผู้
ตัวเมียปีกมันจะสั้นกว่าตัวแม่ตัวเนี้ยเป็นไง
อ่า
ปีกมันจะสั้นกว่าสั้นกว่าตัวผู้ปีกตัวผู้มันจะสั้นซึกพี่สุดพี่
ถ้า อ่าเดี๋ยวนะ ถ้าเป็นตัวเมียจะปีกสั้นกว่าเนาะโอเค
เออแม่น
ไป
ง่าย
ไปต่อจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นปลาเก็บเห็ดนะคะเนี่ย
ไข่มันเป็นไข่
อันนี้คือเป็นไข่มันเด้อค่ะนี่
เป็นไข่ที่มันมีอัดอัด
เป็นไข่
มีดินอัดอยู่คือมี
ค่ะ คือไข่ใหม่เลยเนี่ยเนาะนี่เนาะ
อืม
ฮอดปะ
อ่ะมาเบิ่งตัวผู้นี่
อ่าตัวผู้
ตัวผู้จะเนี่ยปีกมันจะสุดพี่ปีกมัน
อ่า อันนี้คือตัวผู้เนาะ
ปีกมันจะยาวใหญ่สุดพี่เออแม่นตัวนี้ตัวผู้
อืม
หัวมันจะใหญ่หัวมันจะดุดัน คล้ายๆหัวตะขาบ
มันหัวตะขาบเลยเห็นปะ
อืม นี่มันบ่มีอยู่แล้วนี่ตัวนี้ ถ้ามันมี
อันนี้คือขุยบ่มีเนาะ
เออมันจะมีอุดอุดมีไข่มันอุด
เขาต้องมึงว่ามันอันใหม่หรืออันเก่ามันบ่
แม่น เป็นไข่มันจะอุดไว้นะ
อ้าวหาต่อไป อันนี้จะเป็นเดินนะคะ เป็นเดิน
นี่ที่ละ
อ่า พอแล้ว
โอ้ตาย
อ่า ไข่นี่ไข่ใหญ่เด้อค่ะนี่
ไข่ใหญ่ไม่คุดหรอกดอกมันนี่เลิก
ลึกแท้ละไข่นี่
อืม
หาปัด มีเสียมันเดียวเด้อค่ะเลยให้เพิ่นขุดผู้เดียว
ไปแนวนอนเนี่ยไปแนวนี้บ่เลิกไปเลยละมั้ง แต่มันยาว
ไปทางแนวนอนบ่บานอันนั้นโอ้ <laughs> ไปได้ทุกแนวแล้วนะ
เบิดละได้ละได้ละเห็นละ
ได้แล้วโอ้คือว่าจะลึกบ่ลึกตัวนี้
โอ้ไปห้องเขา โอ้ตาย เนี่ย
อ้าวมาเมืองน้ำกัน
เป็นตัวผู้ส่วนมากจะเป็นตัวผู้ของไหล
อ๋อได้กิโลตัวผู้อีกแล้ว
อืม อืมกัดเขา เก็บเป็นนี่
เก็บบ่
โอ้ตัวเมียนี่เด้มีกระซ้อนมาเลย
อ๋อมีซ่อน
เออ
มีสองโตไหมค่ะอ้าวอ้าวได้แล้วอีกตัวหนึ่ง
ไอตัวเมียพร้อมแน่ พันมาเป็นคู่เนาะอยู่กับเพื่อ
มันอยู่น้ำกันเฉพาะเป็นหูแบบนี้เนาะ
แม่น นี่ตัวเมียนี่
นะ
นี่
ตัวเมีย
เนี่ยเห็นไหมตัวเมียสั้นๆมันจะไข่
ใกล้จะไข่แล้ว
แม่นเอาไปเลี้ยงก็ได้นี่ เลี้ยงกี่รอบเนี่ยไม่ได้มันแล้วสิเด้ เอาไปเลี้ยงไปผสมพันธุ์กันนะ ไว้น้ำโอ่งนะเพราะว่านะ
<laughs>
เอาลองไว้น้ำโอ่งบ่ ชอบมันแถวนี้
อ่าส่องหาต่อจ้ะ
ไม่จะไปลงเข้าไปแถวครับ
ปกติแล้วจะมีคนมาขุดก่อนพวกเฮาด้วยค่ะนี่
ที่หูนั่นไง
อ่าพอแล้วไปต่อ พวกเฮามาหาป่านั่นล่ะค่ะ ยางพานมาทางนี่มาพอคุยกี่ล้อ
เลยก็เลยว่าโอ้มาขุดมา
ก็เลยว่านี่จะพากันมาขุดก่อนเพราะว่าปกติแล้วถ้าฝนหยุดตกเนี่ยจะมีน้องๆเพิ่นมาขุดหลายอยู่เลยเนาะ
อืม
<laughs> ขุดหาขี้ล้อขี้ปมพุ่นนะเออ
เออ
อันนี้เป็นพวกเขาเห็นก่อนก็เลยฝ่ามาก่อน
แต่นั่นนั่น
มาแต่ก่อนหมู่ ตะกี้อยู่สวนเฮาก็หลายเด้เนาะตอนเฮามาอยู่ใหม่ๆโอ้ย
อืม อืมได้
หลายเด้ค่ะยามกลางคืนน่ะบ่าวหนูเพิ่นไปขุด
ผมคุมไว้ก่อน
อ่าถมขุมไว้เพิ่นนำอ่ะขอเบิ่งแหน่ ตัวน้อยหรือตัวใหญ่หรือตัวอิหยังอ๋อตัวผู้อีกแล้ว
ตัวผู้ ส่วนมากเป็นแต่ตัวผู้นี่
อ๋อโอเคเก็บเลยจ้ะ
โอ้ขารุดซ้ำหา โอ้บ่ได้เลยขารุด ราคาบ่ได้เลย
<laughs> ราคาบ่ได้ อ่าไปต่อ
โอ้ ไป ไกลเลย
คือเป็นตะลึกแท้
เอ้ยยังได้ละ
ได้แล้ว <laughs> ได้แล้วค่ะ อ่า เรามาเจอตัวผู้อีกแล้ว
ตัวผู้ ตัวผู้น้อยตัวนี้
ตัวผู้หน่อย โอเค เก็บใส่ ไปต่อ
สวยนึง
ไฟหนึ่งอยู่ทางพี่อ่ะยางมา
ส่งสวยอยู่
ขอสองไขวเลยอ้าวขุดเลย ได้แล้ววะ
ไปนี่ ดีดิ
เจอแล้วอ้าวได้มาแล้วจ้าอีกหนึ่งตัว
มันเอาใบกัดใบตองเลยก็ไปกิน
อ๋อเอาใบตองไปกินอ่ะถมไว้เพื่อน้ำนี่ล่ะ
นี่นี่
อ้าวขุดต่อจ้า
เห็นละ
เห็นแล้วบ่ เอามาดูหน่อยโชว์กล้องหน่อยค่ะ อ่าตัวเมียหรือตัวผู้เนี้ย
ตัวผู้ตัวนี้
ตัวผู้อีกแล้ว <laughs> แต่ตัวผู้เนาะ
นี่จะตัวผู้แหละส่วนมากจะเป็นตัวผู้เบิด
อ๋อ
ตัวเมียไม่ค่อยเจอเลย
ตัวแม่เจอหน่อยเนาะ
พูนช่วงพูนมันจะ อุดลึก
เออ
อุดดังอุดดัง บ้านค่อยเอื้อนมันอัดดังเนาะ
อัดดังคือหมายถึงอีหยัง
อัดดังคือมันพิษรูไว้นะ
อันปิดรู้
มันอัดดัง
อัดดัง
มันอัดดัง
บางเทื่อเฮาก็บ่ฮู้ภาษาเพิ่นเด้อค่ะเฮาต้องถามค่ะเฮามาอยู่ใหม่ๆแฮ่งโอ๊ยฟังบ่รู้เรื่องเลยค่ะลางเทื่อก็ได้ ตอนนี้รู้เรื่องแล้วอ้ายเอาแม่เอาแม่อ่าได้แล้วจ้า
อืม นี่เลย
อ่าสองรู ข้างกันเลยแม่นบ่นี่
อืม
ได้แล้ว อ่าถม
อืมนี่
อ้าว ได้อีกแล้วตัวเมียหรือตัวผู้
ผู้ตัวนี้
ตัวผู้ค่ะ
ส่วนมากน้อยนะที่เจอมันตัวเมีย
อ๋อ
ตรงนู้นไม่มีอีกหรอ นี่
เอามีสองตัวน่ะเห็นบ่มันอยู่หูเดียวกัน
เนี่ย นี่ตัวเมีย
อยู่หูเดียวกันอีก
เอาไปเลี้ยงซะว่าว่าตัวเมียนี่ปะ เลี้ยงไว้ไข่ซะว่าปะเออลองเอาไปเลี้ยงนะฮะไว้ลองบุ้งเนาะน้ำให้ลองบุ้งเนาะ
แล้วแต่
ซื้อให้ไว้เฮ้ย
จะเลี้ยงหรือจะเอาไปกินก็แล้วแต่
ซื้อให้ไว้
พอได้เฮ็ดแจ่วอยู่บ่ล่ะ
เออสิได้อยู่หรอวะขัน จะเลี้ยงเลยสิกินกันแล้วแต่พอได้ที่มั่นใจมันของเก่ามัน
<laughs> เหมือนเป็นหูเก่าเนาะ
ลงไปคือเป็นตาใช่ป่ะ เออมีบ่เดี๋ยว
อ้าวเหมือนหูเก่าแต่ก็ได้จ้า
นี่ ตัวน้อย ผู้น้อย
ตัวน้อยอ่าผู้น้อยเนาะ ไปต่อ ฝอยหลายเด้อค่ะอยู่นี่ ยังบ่มีคนมาพ้อแน่นอนเพราะว่า ฝนเพิ่งหยุดแม่นบ่
อ่า
<laughs> แล้วเรามาพ้อพอดีไง
ตัวมาในบ้านอาจารย์เนี่ยมันชอบขุดน่ะ
อ๋อบ่แม่นบ้านเฮาอีก
อืม
นึกว่าหลานเฮามานะ
บ่บ่แม่นไหน
มุ้ยบ่แม่นอีก
ตัวมาใช่บ้านอาจารย์เนี่ย
บ้านอื่นเนี่ยค่ะทุกคนมามาขุด
มาขุดขาย
เขาเจ้ามาขุดขายตัวค่ะ
แต่ก่อนนะขุดอ่ะ ได้เข้านี่ ขุดอ่ะ ขุดอ่ะ
โอ้คือเป็นตะลึกแฮงแท้
พอสำนี้มันยังน้อยเลยมันลึกเลยอีหลีตัวแม่อีหลี ตัวเมียนี่
โอ้ถ้าถ้าหูลึกๆนี่เป็นตัวแม่มันบ่
ลึกนี่ถ้าเป็นรูลึกๆนี่ตัวเมียแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า เฮาก็จะถมไว้นะคะ
ตัวนึง
เป็นยังไงตัวแม่คือขุดหลุมลึกกว่าตัวผู้
ลงไปไข่
อ๋อไข่อยู่ในหันเนาะ โอเค
อันข่อยน้อยๆสั้นๆน้อยๆเรียกว่ามันตื้นเด้อ
ลึกคือกันบ่
ข่อยเก่ามัน โอ้นี่ตัวนี้
อ่า
โอ้มีบงกือพร้อมไหม
มีบงกือน้ำเดี๋ยวไปมองไกลๆกันนะบงกือ
ให้เราบงกือไปกินเหรอนี่ มีบงกือเสือนี่
ใส่บงกือ
เด้นี่น้อยดิ
บงกือก็อยู่น้ำกัน
นี่ดิ ดิ ดิ
มันจะสร้างให้เพิ่นอยู่ในหันละ
แล้วพันเอาบงกือไปกินวะ
ลึกบ่
อืม
ลึกว่าซั่นค่ะ
เรื่องอยู่ดิ
ไปแล้วว่าซั่นค่ะอ่า
ตอนนี้มีอยู่
<laughs> มีบ่
บ่ค่อยอยู่มันบ่ค่อยอยู่ฮกหรอกคน มันอยู่เป็นแฟน
อันนี้คุยบางใหญ่หนึ่ง
โอ้โมเมนต์ตัวผู้
คือลึกแท้คัน เมืองกันนะบ่มันอยู่สองโตบ่ถ้าลึกๆแบบนี้
บ่มีบ่มี บ่มีละ
บ่มีแล้วเนาะ
เลิกละอืมตัวผู้เนี่ยเลิก
เปล่า
ฮะไม่แต่ท่ายอ่ะโอ้ บ่เห็นทางมันมาตัวก็ติดตื้น
คือได้ไวแท้
มันอยู่ตื้นมันอยู่ตื้น
อยู่ตื้น
มันอยู่ตื้นตื้น มันบรึก
เป็นตาได้ขัวอยู่ตอนนี้ได้หลายอยู่
มันนี่คือไปพี่
อยู่บ้านเฮายโสนี่ก็เริ่มจะหากินยากแล้วเด้อค่ะจีโปมนะ
โอ้ตัวเมียตัวนี้เฮ้
เพราะว่าเพราะว่าพื้นที่เพิ่นเขาเจ้าเฮ็ดสวนเฮ็ดไร่เบิดเนาะ
อืม
บัดนี้ก็จะบ่มีพื้นที่แบบหาจีโปมจั่งซี้น่ะแหม
นี่ โอ้
ยกเว้นเราจะไปหาอยู่นำป่าเห็ดนำอิหยังไปจั่งซั้นเนาะ
ตัวผู้ อืม อืม ค่อยว่าตัวนี้ตัวผู้จะบอกไหม อยู่เลิกว่ะ
ตัวผู้บ่
จักเมื่อกี้ตัวเมียเด้เมื่อกี้
เอาเมื่อกี้คือได้ ได้แล้ว
เออตัวนี้ตัวนึง
อ๋ออีกตัวหนึ่งว่าซั่น
บอกนี่ตัวผู้ตัวนี้
ตัวผู้อีหลี อ้าวได้มาอีกหนึ่งตัวจ้ะ
ไม่ต้องขุดเสียเวลา ขุดเลี้ยงไว้บ่ได้ บ่ได้ปีใหม่ผมจะเอามือ
<laughs> เอาเมื่อบานบ่อ่า
เมื่อไปอีแม่กิน
เลี้ยงไว้เพิ่นจะมีชีวิตอยู่บ่
แล้ว จังแล้ว ยังบ่มั่นใจ
มักเลี้ยงไปเรื่อยเด้อค่ะบ่าวนุลางเทื่อก็ได้ ได้ละบ่
นี่
โอ้คือได้ไวแท้
มันอยู่ตื้นเนาะมันก็อยู่ตื้นๆเนาะมันก็ได้เลย
อ่า อันโตอยู่ตื้นก็มีเด้อค่ะ
บ่ลึกอะได้เลย
บ่ลึกเนาะอืม หาเข้าไปข้างในอีกค่ะ พออีกแล้วค่ะ คือจังหาง่ายว่าซั่นนี่เนาะค่ะ
มันมีหลายมันครับ
มีบ่ล่ะ
เนาะ ลองดูมันมีต่อว่าออกไปอยู่
ตอนนี้ก็ออกมาจากสวนของญาติกันแล้วเนาะค่ะ จะเข้าไปทางข้างในก่อนเพราะว่าหมดแล้วเนาะอยู่แถวนี้
ของไทบ้านอะไร
ค่ะ อันนี้เป็นสวนไทบ้านเนาะค่ะ ไป
มีต่อครับ
อ่า แนมหาตอน้ำว่าสันค่ะ ตอนนี้ก็ออกมาหอดสวนทุเรียนเพิ่นแล้วเนาะค่ะ กำลังหาอยู่เพิ่นแนมต่ออยู่ค่ะเทิงแนมต่อเทิง มาหา ฮูจิโป้มนี่แหละค่ะ ทุกคนบางต้นทุเรียน ทุเรียนอยู่สวนนี่เพิ่นปลูกประมาณสามปีแล้วค่ะทุกคน ก็จะมีระบบน้ำเนาะ อ่า ตรงใส่ระบบน้ำหลายๆพุ่นนะเพิ่นเฮ็ดได้อยู่ทางพุ่นค่ะ เพิ่นปลูกปาล์มน้ำค่ะสวนนี้ ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับสวนค่ะ บ่าวนุเพิ่นก็แนมต่อไปเรื่อยๆค่ะ ใกล้ฮอดสวนเฮาแล้วค่ะ อันนี้คือสวนข้างๆแล้วค่ะ อันนี้เพิ่นขุดสระน้ำไว้แต่โดนแล้วเนาะตั้งแต่ จักปีแล้วบ่าวนุ
ยังจำผมบ่ได้
ตั้งแต่บ่าวนุจำความบ่ได้ว่าซั่นค่ะ
ค่อย น้อยอยู่
เมื่อก่อนแถวนี้จะเป็นนาเนาะค่ะมานี่เพิ่นเลยเฮ็ดเป็นสวนเป็นไร่ไป
มันป่าอ้อยไป
อ่ะ แนมตัว ไปแล้ว ไป ลากออกมา ที่นี่เขามาหอดสวนเขาแล้วเด้อค่ะ ทุกคนบ่าวนุเพิ่นว่าเพิ่นจะลองเอามาเลี้ยงเขาก่อนค่ะ ยังบ่ทันได้กินดอกค่ะ อ่ะ เอาใบไม้ลงไปแล้วก็ เอาขี้โปมลงไปก่อน เพิ่นกินอีหยังเนี่ยบ่าวนุหัวอาหารบ่
บ่ใบไม้อย่างเดียวเลยครับ
กินใบไม้อย่างเดียวว่าซั่นค่ะ
บ่แม่นว่าอันแต่แล้วก็หาแต่มันกินมันก็อาจจะกินบ่ได้เนาะ
เดี๋ยวลองเลี้ยงมึงเขาก่อนเนาะค่ะ ตอนแรกว่าจะเอามากินเอามาเลี้ยงก่อนค่ะ
เลี้ยงอันมื้อเดียวมื้อต่อมาเลี้ยงสองเช้าเดียว
ลองเลี้ยงมึงก่อนแบบถ้าเพิ่นเอ่อนี่เนาะเออขยายพันธุ์เพิ่นแล้วก็
สวยมาหัน เนี่ยเซต หม้อบ่ดีละมั้ง
โอเค นี่คือจีโปมที่พวกเฮาหามาได้เด้อค่ะ
โอ้ตัวเมียแล้วนี่
จีโปมหรือว่าจิล่อเนาะเออบ้านบ่าวนุจิล่อบ้านเฮาจีโปมจ้ะอ่ะโอเค
อืม
เนี่ยค่ะ ได้มาก็หลายโตอยู่ค่ะทุกคน คลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ
รวยซะบ่เฮ้ย
หืม อ่า อันนี้มาใส่ให้ใบใหม่เนาะ
เออไม่ไม่ไม่ต้องเอามากินไงใช่เอามากินไง
อ่ากิน
ไปบ่นี่